งานติดตั้งเพิ่มสายสัญญาณ fiber optic ร้อยท่อระยะทาง 200 เมตร งานกล้อง CCTV ทดลองงานกล้อง CCTV ของ โรงงาน UFC ดอนยายหอมนครปฐม โรงงานผลไม้แปรรูปผลไม้ UFC ดอนยายหอมนครปฐม ทีมช่างกำลังดำเนินงานอยู่ร้อยท่อ ปล่อยสาย fiber optic ร้อยเข้าท่อ อันนี้คือแนวรั้วคือเราร้อยเข้าท่อทั้งหมดเลย ร้อยเข้าท่อทั้งหมดเลย เป็น ชุดแนวรั้วเดินท่อสายสัญญาณเพื่อที่ไปหาฝั่งตรงข้าม วันนี้อากาศร้อนพอสมควรเพราะมีแดด ที่เราไปดูในช่วงปลายทาง เก็บรายละเอียดทั้งหมดสายร้อยเข้าท่อทั้งหมด จ็อบนี้เป็นสายไฟเบอร์2คอ สายไฟเบอร์2คอ splice ออกเข้า media converter แล้วก็จ่ายผ่านสวิตช์ hub วิ่งไปหากล้อง IT ตามจุดต่างๆ อันนี้เป็นไฟเบอร์เฉพาะของชุดแนวรั้วของโรงงาน แนวรั้วของโรงงาน ทีมช่างใช้งานของวันนี้มาติดตั้งทั้งหมด4คน วันนี้มี4อันนี้ชุด เวลาช่วงสายไฟเราจะมีจุดพักบล็อกสายไฟเวลาจุดที่จะต้องจ้ำระยะเกิน100 เมตรเพราะว่าสายไฟมวลละ100 เมตร พอถึง100 เมตรเราก็ต้องจ้ำตั้ง junction box ในช่วงแนวจ้ำ จุดนี้เป็นแนวไฟเบอร์ ช่างกำลังตัด ร้อยไวสายเข้าตู้ นี่เป็นชุดสวิตช์ครับ ชุดกล้องเราทำเป็นขา support ขึ้นไป ระยะที่ยึดกับพื้นระยะ2.50 เมตรจากพื้นขึ้นไป เสากล้องเราเป็นเสา ยูเป็นเหล็กยู แป๊บเป็นแป๊บ น้ำ อายุการใช้งานจะได้ยาวหน่อย โอเค อันนี้ผลงานไซต์งาน โรงงานผลไม้ UFC ครับ มีจากชุดนี้ วิ่งไปตามรั้วอีกทีหนึ่ง วิ่งไปตามรั้วร้อยท่ออัน จากสวิตช์ hub ตัวนี้ วิ่งผ่านสาย LAN Cat 6ระยะอีก100 เมตร ถึง120 เมตร ไปหาตู้พัก node อยู่ node ตรงช่วง ตู้ node นู้นตรงนู้นจะมีตู้ node ชุดหนึ่งวิ่งจ่ายกล้องแนวรั้วด้านหลัง อีกชุดหนึ่ง สายแลนเราวิ่งเป็นสาย LAN Cat 6 Outdoor Interlink เราใช้แต่ของมาตรฐานอย่างเดียวเลยครับ เก็บรายละเอียดรอยท่อทั้งหมดจะไม่เห็นสายเลย โอเค นี่เป็นผลงาน Jobsite ของโรงงานผลไม้ UFC ดอนยายหอมนครปฐมครับ